สวัสดีพี่ๆนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาติดตามแผนการลงทุนประจำวันอังคารที่ 2 พฤศจิกายนเนาะ ก็เป็นแนวทางนะครับ ไม่ได้แนะนำซื้อขายแต่อย่างใดเนาะ ทีนี้ในส่วนของผลิตภัณฑ์การลงทุน S50 นะครับ โดยมุมมองครับ ก็ให้น้ำหนักในเรื่องของการย่อซื้อเนาะ ก็ยินดีกับคนที่ ซื้อตามละกัน ยินดีกับคนที่ซื้อตามด้วย แล้วก็ยินดีกับผู้ที่ถือหุ้นอยู่นะครับ ล่าสุดราคาในช่วงเช้าครับ ไม่หลุดนัยสำคัญ 971 เนาะ แล้วก็มีการปรับตัวของราคาขึ้นมาบริเวณ 973 ก็ใครเล่น TFEX นะกำไรเต็มๆแล้วนะครับ 4-5 จุดเนาะ 4-5 จุดนะครับ ก็ยินดีด้วยเนาะสำหรับใครที่ถือหุ้นก็รอรันกำไรได้เนาะ เพราะว่าถ้าเขากลับไปยืนในลักษณะแบบนี้ได้เนี่ย ก็ลุ้นการ rebound หลังการปรับฐานในระยะสั้นๆนั่นเองนะครับ ก็ดูว่าจะ rebound ได้ไกลแค่ไหนนะครับสำหรับ S50 ทีนี้ขอแวะดูปฏิทินข่าวนิดนึงครับ ในส่วนของปฏิทินข่าวเนาะวันนี้วันอังคาร ไม่ได้มีปัจจัยมาหนุน ไม่ได้มีปัจจัยมาหนุนนะ ต้องบอกว่าไม่มีกล่องแดงมาหนุนเลยในการกระตุ้นราคาเนาะ ราคาก็อาจจะสวิงอาจจะสวิงในกรอบ sideway ออกข้างนะครับ อาจจะสวิงในกรอบ sideway ออกข้าง ก็อาจจะกินระยะเวลานิดนึงนะครับ คือวันจันทร์อังคารเนี่ยด้วยความที่ไม่ได้มีปัจจัยสำคัญของปัจจัยพื้นฐานที่เป็นข่าวกล่องแดงมากระตุ้นเนี่ย อาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยเคลื่อนไหวในกรอบแคบเป็นสวิงเป็น sideway เนาะสำคัญคือเราต้องมองทิศทางให้ออกเท่านั้นเองว่าการสวิงของเขาบอกนัยสำคัญอะไรกับเราเนาะแล้วไปรอทำกำไรในวันพุธพฤหัสศุกร์ที่มีปัจจัยเกื้อหนุนนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันเนาะว่าวันนี้เรามีมุมมองในการเทรดอย่างไรนะครับ ไปดูเพื่อนเขาครับในส่วนของดอลลาร์เนาะนะ oversold ยก low นะครับ ค้างดีด อ่ะดอลลาร์ค้างดีดนะทุกคน ไปดูบิตคอยกันนิดนึงบิตคอยตอนนี้ก็ overbought นะครับ overbought แล้วเหมือนกันเนาะบิตคอย overbought แล้วเหมือนกันค้างย่อนะครับ จะย่อได้ไกลย่อได้แรงแค่ไหน จะย่อได้ไกลย่อได้แรงแค่ไหนนี่ก็ น่าติดตามนะน่าติดตามนะว่าจะย่อได้ไกลย่อได้แรงแค่ไหนนะครับ ก็ ในส่วนของ Bitcoin ทีนี้ bond yield แล้วกันอ่ะ ล่าสุดเท่าที่มีข่าวมาในส่วนของ FOMC ครับ ประธานเฟดพาเวลแล้วก็นางเยเลนเนาะจะพูดว่าต้องการที่จะแก้ปัญหาอัตราเงินเฟ้อ แต่เขาจะคงอัตราดอกเบี้ยไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยครับ แต่ใช้วิธีซื้อพันธบัตรรัฐคืน หรือซื้อ bond yield คืนนั่นเองนะครับ การที่เขามาเริ่มเก็บพันธบัตรรัฐหรือซื้อ bond yield เนี่ยจะส่งผลให้ราคา bond yield ปรับตัวสูงขึ้น แล้วก็จะเป็นในอีกแง่มุมหนึ่งคือกดดันราคาทองคำให้ปรับตัวลดลงนั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของราคาทองคำกัน แม่ ไม่ยักก็เป็นตามข่าวเนาะวิ่งไม่หยุดเลยวิ่งไม่หยุดเลย แต่การวิ่งไม่หยุดเขาเนี่ยตอนเนี้ยโดยเหตุการณ์ผมเปิด time frame 4 ชั่วโมง จะสังเกตก็คือ มันเป็น overbought ที่ย่อ high ชัดเจนมาก มันเป็น overbought ที่ย่อ high ชัดเจนมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ครับ เมื่อวัน 2 วันก่อนเนาะผมให้เล่นหน้าซื้อขึ้นมาเนี่ยเหตุผลเพราะอะไรครับ เหตุผลเพราะ 1 มันทดสอบบริเวณ demand zone ครับ 2 ในการแตะ oversold ของเขาอ่ะมันเป็นการแตะ oversold ที่เทียบกับ oversold ก่อนหน้าแล้วเขามีการยก low อยู่นั่นเองนะครับมีการยก low อยู่นั่นเองแต่ตอนนี้รูปแบบราคาที่เขาทำอยู่ รูปแบบราคาที่เขาทำอยู่ จะสังเกตเห็นว่า เขาเริ่มเข้าใกล้กรอบของเพดาน ของ ขอบเทรนขาลงแล้วเพราะเข้ากรอบของการย่อ high นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้ามันเป็น swing low อยู่อะครับ กรอบของการย่อ high ตรงนี้เราใช้บริเวณราคา 1,800 เนี่ย เป็นเส้นแบ่งแดนเนาะเป็นเส้นแบ่งแดนนัยสำคัญนะครับ ซึ่งเราจะให้น้ำหนักว่าถ้าต่ำกว่า 1,800 เนี่ยมุมมองขาลงยังคงได้เปรียบ มุมมองขาลงยังคงได้เปรียบการเล่นดีดดีดเด้งขึ้นมาเนี่ยแล้วเราเล่นดักขายเนี่ยยังคงได้เปรียบอยู่นะครับ หรือต่อให้เขาเบรก1,800 ไปได้เนี่ย เราอาจจะต้องเฝ้าระวังโดยการที่ลดความเสียหายคือควบคุม stop loss เพื่อเข้าหน้าขายใหม่ หรือวาง hedging ไว้เพื่อลดการขาดทุนนะครับ แต่ยังคงต้องมองกลยุทธ์หน้าขายเป็นหลักนะครับตราบเท่าที่ราคาเขายังมีการปรับย่อตัวลงมาตามลำดับอยู่ ซึ่งตามลำดับก็คือ 1814 1810 นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ถ้าไม่ผ่าน 1,800 ก็มุมมองก็คือดีดเด้งขายนะครับสำหรับราคาทองคำก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับ ขอให้โชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง